โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วเราก็เอ่อ อี พี สามครับผมคลิปนี้นะครับ คลิปที่แล้วเราก็เทปูนฝั่งนู้นไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมาเทฝั่งนี้ต่อนะครับผม ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะผมเทเหมือนกันนะครับแหมมาเทต่อกันเลย นะครับอือหือโอเคเทสูงๆไปเลย เทมันสูงๆไปเลยโอเค โอ้โห เทสูงๆไปเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บดูดูไอ้วงกลมสีขาวนะครับผมมันจะให้มันตรง ให้มันตรงกับไอ้ตัวนี้เออ เอา ให้มันตรงกับร่องนะครับผมให้มันตรงกับร่องนะครับนี่ว่าตรงไหนสีตรงไหนเป็นสีแดงแล้วก็ข้ามได้เลย เอ้ยตรงไหนเป็นสีเขียวแล้วก็ผ่านได้เลยนะเพราะว่ามันเต็มแล้วนะครับ เรามาเทตรงที่มันเป็นสีแดงๆนี่ครับผมก็เสร็จแล้วอันนึงชั้นหนึ่งก็มาต่ออีกชั้นหนึ่งครับผม ต่อขึ้นเรื่อยๆครับผมต่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆสีเขียวมันเป็นสีเขียวกันนะ ปึ้ง เนี่ยผมพยายามบังคับมันตรงๆนะนี่มันก็จะเทให้นะครับสบายจะตาย มีรถส่งปูนแบบนี้เออ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นของจริงนะเคยเห็นอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายครับผม ตอนที่เขามาก่อสร้างรางรถไฟรางคู่อ่ะ ไม่ได้ถ่ายขี่รถไฟผ่านนะเห็นโอ้โหอยากถ่ายมากเลย ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะครับ ปึ๊บยกขึ้นอีกเอออีกชั้นหนึ่ง ปั๊บนี่ครับผมอุ้ยปูนได้เยอะจังวะเออได้ได้โคตรนานนะผมได้โคตรนานเลยนะ อือ ปั๊บปึ้งนี่เออ โคตรเทไวมากครับผม ปึ๊บไม่รู้ว่าเขาจะเอาอีกชั้นหนึ่งไหมนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ปั๊บนี่ ยาวไปครับผม โอ้โหจอดอยู่เฉยๆก็พังเหรอรถพี่แก หืมสำออยจริง เรียบร้อยครับผมโอ้โหโอ้โหโอเค ทีนี้ก็หมดเวลาของรถคันนี้แล้วผมก็มีเทปูนอีกไหม มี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 เทปูนอีกนิดนึงโอเคเราก็จอดไว้ตรงนี้กันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เครนนะครับผมเป็นคิวของเครนคันนี้แล้วผมเฮ้ย เอาแล้วอีจะไป จะไปเอาตอหม้อมาจากไหนหรือว่าต้องเอาออกต้องหรือว่าต้องเอารถออกวะ อ๋อน่าจะใช่ครับผมน่าจะต้องเอารถออกนะครับผม เออเอารถออกไปก่อนรถออกไปก่อนนะครับรถออกไปก่อนโอเค ปั๊บปึ้ง อ๋อเอารับงานดิพี่อ๋อ เอ่อ รถคันนี้ รถเครนเราน่าจะขวางทางครับผม ปัง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ขวางทางแล้วแบบนี้ มันเป็นอะไรอีกเนี่ย อ๋อ มันเป็นอะไรอีกวะ อือหือ ปวดหัวเลยครับผม ปวดหัวเลยนะ อ๋อ หรือว่าต้องไปเอา เอ่อ ของที่ อ๋อ เดี๋ยว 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 แวะ แวะ แวะมาดูก่อนนะผม แวะมาดูก่อน ว่ารถ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ หรือว่าต้องแวะ หรือว่าต้องมาเอาของอยู่ที่ตรงนี้ เอ้า ไม่มีเงินวาร์ปอีก โอ้โห บ้าบอจริงๆเลยเชียว <laughs> ไม่มีเงินวาร์ปอีกนะ อื้อหือ เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิ่งไปดูนะผมว่ามันมีของอะไรอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงมีอยู่ตรงนี้จริงด้วย โอ้โห ต้องมาเอา อ่า ตอหม้ออยู่ตรงนี้นะผม ต้องมาเอาตอหม้ออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเอาไป แล้วก็ถึงจะเอาไปวางตรงนั้นได้นะครับ โอ้โห ตอหม้อโคตรใหญ่อะทุกคน โอเค เราจะเอาเคนตัวนี้ยกขึ้นให้นะครับ เออ เราจะเอาเคนตัวนี้ยกขึ้นรถนะครับผม โอ้โห ตอหม้อมันนี่มันใหญ่จริงๆ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยว เอ่อ คลิปนี้น่าจะได้ย้ายเฉยๆนะ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆครับผม ทั้งหมดสามตอหม้อครับผม นี่ เดี๋ยวไปเอารถมากันเลย รถเราที่ใช้ก็จะเป็น น่าจะเป็น เอ่อ รถคันเก่านั่นแหละ เออ น่าจะเป็นคัน คันนี้ครับผม แล้วก็เอาหางตัวนี้มาครับผม นี่ ปั๊บปั๊บ เออ นี่ครับผม ไปกันเลย เราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาที โอ้โห ผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ย้ายเฉยๆนะ <laughs> เออ ไม่น่าจะได้วางให้ดูนะครับ ไป บืน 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 ไปเลย ออกไปเลย โอ้โห พูดเยอะคอแห้งครับผม ขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งครับผม <laughs> เดี๋ยวเราต่อพ่วงก่อน ต่อพ่วงก่อน เออ เฮ้ย ต่อพ่วงก่อน ปึ๊บ บึน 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 ต่อพ่วงก่อน จิบน้ำแป๊บหนึ่ง โอ้โห วิ่งเลย วิ่ง <laughs> วิ่งเลย แล้วก็วิ่งเลย โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปตรงนู้นเลยแล้วกันเนาะ เอ้า ไม่มีที่วาร์ปอีก เฮ้ย เราขายรถดีกว่า เพราะว่า เออเราซื้อมาแล้วเราก็ขายครับผม เพราะว่ามันไม่ให้มันหักฟรี ขายรถไอ้คันนี้เลยแล้วกันเนาะ อุ้ย ขายไม่ได้วะ จะขายรถเริ่มต้น เอ่อ รถอะไรไม่มีประโยชน์ เอ่อ เคนตัวนี้ไปขายไป เจ็ดหมื่น โอเค ไป ขายไปเลย ขายไปไม่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ขายไปเลย เรารวยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจบงานนี้เนี่ยโอ้ยรวยเละผมบอกเลยว่ารวยเละ หรือเปล่าวะ <laughs> มันมันค่าจ้างมันก็ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะ มันจะรวยได้ไง ปื๊ดวางครับผมวาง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 ตึงนี่ครับผมแล้วก็ยืดออกครับผมปื๊ด ปื๊ดมันต้องใช้เครนใหญ่เท่านั้นนะครับต้องใช้เครนใหญ่เท่านั้นโอ้โหต่อหม้อแม่งโคตร โคตรใหญ่อะทุกคน ป๊าบ ใช้ไมคโครยกไม่ได้ต้องใช้เครนอย่างเดียวนะครับ ยืดออกยืดออกปื๊บ โอ้โหมันใหญ่มากๆครับผม ยกไปทีละเท่าไหร่นี่ ทีละสองทีละสามได้ได้ เอาไปทีละสามได้ไหมนี่เอาไปสามสามอันทีเดียวได้ไหมนี่ ตื้อ ใหญ่จริงใหญ่จริง ตอหม้อนี่มันใหญ่จริงเดี๋ยวพาให้ดูนี่นี่ โอ้โหเอายกยกโอ้โหทำไมมันยกขึ้นแรงจัง เออ ตอหม้อนี่มันใหญ่จริงๆครับทุกคนครับอือหือ ใครไม่เคยเห็นมาดูครับผมใครไม่เคยเห็น เจอ ป๊าบค่อยๆวางเนาะผมปึ๊บ บอกว่าค่อยๆ <laughs> เอื้อมเหนียวค่อยๆหย่อนสลิงลงเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยน่าสามอันน่าจะได้อยู่สามอันนะ เรียงดีๆเรียงดีๆสามอันน่าจะได้ครับผม ปั๊บโอเค ได้หรือเปล่าน่าจะได้นะ ลองดูลองดูลองดู <coughs> หดกลับก็ผมปั๊บโอ้โหมันใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย แล้วรถนี่ก็ต้องค่อยๆวิ่งไปนะผมค่อยๆวิ่งไปนะครับอือ เจือบอือ นี่ผมสวัสดีครับสวัสดีครับอือโอเค ทำไมมันยืดช้าจังนี่โอ้โห คนก็รอ ป๊าบสามอันน่าจะได้มั้ง น่าจะได้นะผมว่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ได้จริงๆด้วยเว้ยโอเค ได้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 สามอันน่าจะได้โอเคได้จริงๆด้วยอือ สุดยอดไปเลยครับผมโอ้โหใหญ่มากอ่าอาจได้กี่นาทีแล้วนี่ แปดนาทีครับผมมาเดี๋ยวเราย้ายไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยมายกกันนะผม มัดไป เฮ้ยเมื่อกี้ผมมัดแล้วนี่หว่า โอเคโอ้โหใหญ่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 อือ ใหญ่มากใหญ่มากโอ้โห วุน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 เดี๋ยวเราว้าไปที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปใกล้ๆเนาะ ไปแบบนี้มันเสียเวลาครับผม เสียเวลาทำมาหากินนะครับโอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก เราไปก็เอาเคนเอ่อคันใหญ่ๆนั้นยกขึ้นนะผม หน้างานเราอยู่ด้านหน้านะครับโอเคไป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  <coughs> ฟ้าบเลี้ยวไปเลยครับผมเลี้ยวไปเลยนะครับผม นู่นแหละตรงไปนั่นแหละโอ้โหใหญ่จริงๆใหญ่จริง <laughs> แมคโครยกไม่ได้ครับผมแมคโครมันไม่ให้ยกนะเพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะมันใหญ่มากโอ้โหดูดิ เป็นป่องเลยครับผมเป็นป่องเลยนะ โอ้โหรถบรรทุกมันบรรทุกไหวได้ไงวะเนี่ย ไม่หนักหรือไง โอ้โหดูวิ่งโคตรไว <laughs> เอา drift drift สักหน่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ drift ให้ดูผมจะ drift ให้ดู drift สักหน่อยไหม drift สักหน่อยไหม drift สักหน่อยไหม drift drift สักหน่อยไหมล่ะอีกนี่นี่โอ้โหไม่ drift ว่ะ <laughs> โอ้โหยัง control ได้อยู่โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมายกขึ้นกันนะครับเดี๋ยวจอดรถไว้ดีๆก่อนนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม